สวัสดีครับพบกับพี่ชาร์ปสายย่อ งานการที่จะทำอะไรก็ไม่รู้ครับ วันนี้เราก็จะมาดูอาหารในตู้เย็นของเรานะครับผมไปดูกันเลยไป ดูครับทุกคน มีอะไรบ้าง โอ้ย ทำเองกินเอง ไข่ไหมไข่ไหมทุกคน เอาไข่ทำไหม เออ เดี๋ยว ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ถือว่า ก็ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ ขอกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมอัปโหลดทุกวันนะครับผม โอ้ทุกคน โอ้โห ไม่มีน้ำมันเลยอะ โอ้เซ็งอะไม่มีน้ำมันเลย ไม่มีน้ำมันจะกินอะไรดีเนาะทุกคนเช็คเครื่องกันหน่อย กินอะไรดี กินอะไรดีวะ ไม่มีน้ำมันแล้วกินอะไรดีวะ ทุกคนก็อยู่ที่บ้านครับช่วงโควิดมันเหงาเนาะทุกคนมันเหงา อยากหาอะไรกินเนาะ อะไรดีว่าทำอะไรดีกินวะทำอะไรกินดีวะ ดูตู้เย็นอะมีอะไรไหมวะ นี่ตู้เย็นกินยา โอ้โห น้ำขวดเดียว มีน้ำขวดเดียว ท่านผู้ชม มีน้ำขวดเดียวเองอ่ะ มีแค่น้ำขวดเดียวเองอ่ะ โอ้ยสดชื่น วันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ไม่พอดีไม่ได้เตรียมของมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย